สวัสดีเช้าวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงกว่านิดๆครับ วันนี้เราก็จะมีกิจกรรมบนบกอยู่ ตลอดทั้งวันนะครับ มาดูซิว่ากิจกรรมวันนี้จะเป็นอะไร 8 โมงกว่าๆสตาร์ก็เริ่มตื่นมาเพื่อแต่งหน้านะครับ นี่คือชุดแต่งหน้าของสตาร์ แล้วก็สำหรับ2คนนี้นะครับ ก็คงจะเฝ้าห้องกันไปนะครับ ระหว่างพี่ม่อนกับน้องชี่นะครับ ตื่นสายได้ ตอนนี้สตาร์กำลังติดเล็บนะครับ ซึ่งเป็นอยู่ในส่วนประกอบของการทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าติดไปแล้วได้ความสวยงามขนาดไหนนี่นะครับ มือซ้ายเสร็จไปแล้วนะครับ ตรงนี้เสร็จทั้งสองมือแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ พร้อมไปทำกิจกรรม เมื่อพร้อมออกเดินทางก็พบกับบุคคลสำคัญคนนี้เลยครับ ไปเที่ยวกันครับ รอบเช้านี้เราเรียก Uber นะครับ ใช้เวลาไม่นาน Uber ก็มารับเราที่โรงแรมนะครับ จุดหมายปลายทางแรกเราจะไปที่ South Shore Market ครับ เนื่องจากว่าเป็นการเรียก Uber พิเศษนิดนึงนะครับ เราจึงให้วินดีเซลมารับเราครับนะครับดูสไตล์การขับรถของวินดีเซลนะครับ Fast and Furious ใช้เวลาไม่นานนะครับ วินดีเซลก็พาเรามาถึงที่ South Shore Market นะครับ สถานที่เราจะมารับประทานอาหารกลางวัน แล้วก็มาถ่ายคอสเพลย์กันครับ แล้วก็จะเห็นสตาร์นะครับ วันนี้แต่งตัว เป็นคอสเพลเยอร์แล้วนะครับ background ที่เราต้องการสำหรับวันนี้ก็คือเป็น city นิดๆนะครับ ไม่ได้ออกแนวทะเลมากสักเท่าไหร่ ชายหาดเราไม่ต้องการนะครับ ก่อนที่เราจะไปคอสเพลย์เราก็ เดินเข้าไปใน ห้างสรรพสินค้านะครับ สตาร์ไปเลือกซื้อเครื่องสำอางนิดหน่อยนะครับ ที่ ร้าน TJ Maxx นะครับซึ่งอยู่ชั้น 3 นะครับ ช่วงที่เราเดินผ่านเข้าไปก็วันนี้ก็มีงานที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสุนัขนะครับ ก็มาโชว์กันแล้วก็มาทักทายกันน้องๆ หมาก็มากันหลายตัวเลยนะครับ เจ้าของก็พากัน ระหว่างทางที่เราจะไปชั้น 3 นะครับ ทางขึ้นนะครับ หลังที่เราซื้อของเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปหาร้านอาหารกันนะครับ สุดท้ายเราก็เดินออกมากลับมาที่ร้านของปัญญาบิสโตรนะครับ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ South Shore Market นะครับ ร้านปัญญาบิสโตรนี่ก็จะมีอาหารหลากหลายเลยครับ ทุกชาติเลยครับ ไทยจีนฝรั่ง อินโดนีเซีย เวียดนามนะครับ คนเต็มร้านเลยครับ แล้วเราก็ไม่ได้สำรองที่นั่งไว้ แต่ก็มีที่ให้เรา2คนนะครับ ข้างในนะครับ เราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องดื่มมาแล้วนะครับ เป็น ไอซ์เลมอนเนดกับพันช์นะครับ เมื่อรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลองเดินสำรวจดูครับว่าสไตล์อยากจะได้บรรยากาศแบบไหนในการถ่ายคอสเพลย์วันนี้นะครับ ซึ่งเราก็เดินมาด้านข้างของ South Shore Market นะครับ แล้วก็เดินอ้อมมาด้านหลังนิดนึงนะครับ ของด้าน South Shore Market นะครับ ที่มองไปข้างหน้านั่นคือเป็นที่จอดรถของ South Shore Market ที่เราไปทานข้าวนะครับ ฝั่งตรงข้ามกัน สุดท้ายเราก็ได้เดินออกมาด้านข้างๆนะครับ เป็นริมถนนซึ่งก็คนไม่เยอะมาก แล้วเราก็จัดสถานที่นะครับ พ่อก็ทำหน้าที่เป็นช่างภาพนะครับ คุณสตาร์ก็เป็นคอสเพลเยอร์ ต้องถ่ายด้วย portrait เท่านั้นนะครับ มันจะสวยนะครับ ตอนนี้ก็ ใช้เวลาตรงนี้กันประมาณสัก ชั่วโมงนะครับ ประมาณ1ชั่วโมงได้นะครับ ถ่ายไปเลือกภาพไป นะครับ อากาศก็อบอ้าวนิดหน่อย แต่ก็พอสนุกนะครับ ว่ามีลมช่วยให้เราไม่ร้อนมากนะครับ เมื่อเราถ่ายคอสเพลย์ รอบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินข้ามมาฝั่งที่เราเรียกว่าเป็น อาลาโมนาบีชนะครับ ซึ่งจะเป็นชายหาด อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ อาลาโมนา Regional Park นะครับ เสร็จแล้วเราก็มานั่งพักกันตรงนี้ครับ ตรงริมชายหาด แต่ว่าไม่ใช่ตรงหาดทรายนะครับ เราข้ามมาอยู่ฝั่งหนึ่ง นะครับ ครับ ตอนนี้เป็นวันที่2นะครับของการเดินทางมาที่ฮาวาย ตอนนี้เราอยู่ที่หาดอาลาโมนานะครับ ก็หลังจากที่เราทานอาหารแล้วก็ทำถ่ายคอสเพลย์กันช่วงแรกแล้ว ตอนนี้เราก็มาพักกันอยู่ที่ตรงนี้ครับ ใต้ต้นไม้ใหญ่เลย อากาศดีมากครับ เย็นสบายครับ เย็น ระหว่างทางที่เรานั่งพักนะครับ เจ้าถิ่นก็แวะมาทักทายนะครับ นกตัวนี้เนี่ยแวะเข้ามาหลายครั้งมาก แล้วก็เข้ามาใกล้มากเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใกล้จนเกินไปนะครับ หลังจากนั้นเราเรียก Uber ครับ เพื่อไปส่งเราที่ชายหาดที่มีชื่อเสียงระดับโลก นั่นคือชายหาดที่ชื่อว่าไวกิกินะครับ หรือว่าไวกิกิบีชนั่นเองนะครับ จะเห็นอยู่ในภาพยนตร์หลายๆเรื่องนะครับ นี่คือไวกิกิบีชนะครับ ผู้คนจะมากมายเลยครับในวันอาทิตย์นะครับ เรากำลังแพนกล้องไปทางด้านขวา ซึ่ง เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกสักพักนิดนึงนะครับ จะได้เห็นว่ามีคนมากนะครับ แล้วก็มี ร่มชายหาดมากเหมือนคล้ายๆบ้านเรานะครับ แล้วคนก็จะไม่ได้มาเล่นเซิร์ฟที่นี่เพราะว่ามีคนเยอะ นะครับ คนส่วนใหญ่จะไปเล่นเซิร์ฟทางด้านบนนะครับ อย่างเช่นที่หาดที่เราผ่านมานะครับ นี่นะครับ คือบรรยากาศของชายหาดวากิกินะครับ ก็ขอมาเยือนสักครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลงไปเดินแล้วครับ เพราะคนเยอะจริงๆนะครับ ทางอาลาโมนาจะมีคนเล่นเซิร์ฟมากกว่านะครับ เราตัดสินใจกลับเดินขึ้นมานะครับ เพื่อจะ ย้อนกลับมาทางที่เป็น shopping street นะครับ ถนนเส้นนี้เนี่ยก็จะมีร้านที่เป็นแบรนด์เนมนะครับ หลากหลาย เรียกว่าครบเลยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ผู้คนก็แบกเซิร์ฟกันมานะครับ คนที่นี่จะแบกเซิร์ฟกันเหมือนเรา ถือแก้วกาแฟกันเลยนะครับ แบก surfboard กัน แล้วก็ต่างคนต่างแบกนะครับ ใครมาเป็นแฟนกันก็ไม่ใช่ว่าผู้ชายแบกให้ผู้หญิงนะครับ แบกกันเองนะครับ เซิร์ฟบอร์ดสีชมพูสวยๆนะครับ ถ้าไม่มีมาก็มาเช่าหรือมาซื้อได้นะครับ
สีสวย
ตอนนี้เราก็ เดินกลับ ที่พักนะครับ ประมาณ 20 นาทีนะครับ ระหว่างทางเราก็ชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ เราเห็นฝั่งตรงข้ามเป็นลอสันนะครับ ก็เลยจะแวะไปดูหน่อยว่ามี อะไรที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับ เป้าหมายของเราคือลอสันนะครับ เมื่อ มาถึงด้านหน้าของลอสันแล้วก็พบว่าสินค้าที่เราอยากจะได้นั้นไม่มากสักเท่าไหร่ นะครับ เราก็เลย ผ่านตาไปนะครับ ตาก็เดินนำเพื่อที่จะกลับไปทางด้าน ที่พักของเรานะครับ ตอนแรกตัดสินใจว่าจะเรียก Uber แต่ตอนหลังก็เปลี่ยนใจเป็นเดินกลับกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบวันที่2นะครับ ของการเดินทางคือวันที่ 10 กรกฎาคมครับ กลับบ้านกันครับ กลับโรงแรมกันครับ